สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Up to จีนนะคะ วันนี้จะพามาทำบราวนี่โฮมเมดค่ะ ทำง่ายได้ที่บ้าน ทานได้อร่อยด้วยนะคะ ใครอยากทำเดี๋ยวไปดู ส่วนผสมคร่าวๆและวิธีทำกันเลยนะคะหนึ่งเลยนะ เราก็ต้องใส่ไข่นะคะ ตอนนี้จีนใช้ไข่สามฟองนะคะ แล้วก็ผสมกับน้ำตาล แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะ ใครที่มีวานิลานะคะ กลิ่นวานิลาก็ใส่ผสมเข้าไปได้เลยในขั้นตอนนี้ค่ะ แล้วก็คนนะคะ ใครที่อยากได้หน้าฟิล์มนะ ให้คนจนน้ำตาลละลายดีเลยนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะ เราไปเตรียมช็อกโกแลตนะคะ ผงโกโก้ แล้วก็เนยนะคะ เอาไปอุ่นในไมโครเวฟ ขั้นตอนนี้ต้องระวังให้ดีนะ ระวังช็อกโกแลตไหม้ค่ะ ก็คือเวฟได้ประมาณ สามสิบ วิแล้วเอาออกมาคนนะ แล้วก็ถ้ายังไม่ละลาย สามสิบ วิก็เอาออกมาคนอีกรอบหนึ่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแป้งนะคะที่จีนใช้เนาะ แล้วก็เป็นผงโกโก้ที่ใช้นะคะ ตั้งเตานะ เราต้อง warm เตาก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอาบราวนี่ของเราเข้าไปในตู้นะ อันนี้จะเป็นถาดที่เราเตรียมไว้ค่ะ คร่าวๆนะ ใครมีกระดาษไขก็เอามาปูรองได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาช็อกโกแลตไปผสมกับไข่ที่เรา ตีเอาไว้นะคะ แล้วก็ผสมคนให้เข้ากันเลย ทำง่ายมากๆ คนคนคนเขาก็จะมีความหนืดขึ้นมานิดนึงนะ ส่วนใครที่ลองทำแล้วแบบเฮ้ยทำไมเราขั้นตอนนี้เราแบบคนไปแล้วมันหนืดมากนะ อาจเป็นเพราะไข่เขาอยู่ในอุณหภูมิต่ำนะคะ ก็คืออยู่ในตู้เย็นนั่นเองแล้วเอามาตีมันก็เลยหนืดนะคะหลังจากนั้นก็ผสมแป้งอเนกประสงค์เข้าไปนะคะ ในปริมาณที่เราตวงไว้แล้วเนาะ ก็เคาะเข้าไปเลยค่ะ แป้งเขาอาจจะเย็นนิดนึง หลังจากนั้นก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะ ก็จะมีความหนืดนิดนึง เพราะแป้งเขาจะทำให้ ทุกอย่างเนี่ยผสมผสานกันนะคะ แล้วก็จะมีตัวไข่ที่ช่วยผสานทั้งช็อกโกแลตและก็แป้งเข้าด้วยกันนะคะ พอได้ที่แล้วเขาจะมีความหนืดประมาณนี้นะคะ ใครหนืดมากหนืดน้อยไม่ผิดนะคะ ทานได้หมดอร่อยหมดนะคะ ช็อกโกแลตอร่อยหมด เทเข้าถาดอบของเราไปเลยจ้า เทไปเลย เย้ หลังจากนั้นก็เกลี่ยให้น้องเข้ามุมนิดนึงนะคะ แล้วก็เตรียมพร้อมไปอบกันได้เลยจ้า ได้เวลาส่งน้องเข้าสู่เตาอบแล้วนะคะ ส่งน้องฌาปนกิจเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็รอเวลาสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ความแรงไฟก็จีนใช้ไฟเบาๆนะ เพราะว่าอยากให้เขาแบบ สุกเข้าจากข้างในนะคะ ไม่รีบไม่เร่งอะไรก็ค่อยๆดูไปค่ะ ที่กำลังและเตาอบของแต่ละบ้านด้วยนะคะ แต่ละบ้านไม่เท่ากันเนาะ มารอดูน้องกันนะคะ ว่าน้องจะเป็นไงระหว่างนั้น ใครที่ทราบดีก็คือ <laughs> เอาจริงๆซื้อทานก็ดี เพราะขี้เกียจล้างจาน และแล้วในที่สุดน้องก็ออกมาแล้วค่ะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยน่าทานมาก อันหนึ่งอันใดนะคะ ฝากร้านเบเกอรี่เล็กๆของเราด้วยนะคะ รับทำ snack box นะจ๊ะ ติดต่อได้เลย